頑張 จะร้องให้นะก็นะนะเ คุณเนี่ยของตลอดเวลาสี่ปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่เรากลับมาเจอกันก็จะมีบรรยากาศที่ที่ผมตัวผมเองรู้สึกว่ามันเป็นเป็นที่ที่ปลอดภัยของผมเสมอแล้วเวลาเวลาผมจะทําอะไรอยู่กับทุกคนอย่างเงี้ยผมรู้ว่าทุกคนมีสิ่งที่ดีๆแล้วก็ความอดีที่จะมอบกับกับกับรอนเสมอนะครับแล้วก็บางทีผมก็ที่ว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ทําอะไรเยอะแยะมากมาแต่ว่าทุกคนก็ก็รักตัวผมแล้วก็รักสิ่งที่ผมเป็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดการเดินทางที่มัน ยาวนานมากตั้งแต่ผมผมเป็นเด็กที่เราไม่มีอะไรเลยจนจนวันนี้ผมผมเริ่มมีโอกาสได้เข้ามาทํางานในตรงนี้แล้วก็คืออบอุ่นครับผมแล้วก็อุ่นใจทุกครันน้งที่ถ้าเกิดผมทําอะไรไปแล้วผมรู้ว่าถ้าเกิดผมผมไม่มีเงนในใิน,นมือใู่ต้องการกำลังใจผมจะจะรู้ว่าจะมีทุกๆคนมีป้ายไฟสีสวยๆมีแบบกำลังใจที่ส่งให้ผมเสมอยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับยังไงสิกรรม ตั้งเสร็จทำง,งานแล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปให้ได้เพื่อทุกคนแล้วก็เพื่อตัวเองด้วยครับขอบคุณมากครับ,บค,ครับตัวตัวตัวไม่เล่นะร้องงนะ่าเป็นเด็กเ <c oughs> ล็นอะนะครับครับเอาละตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงบทเพลงสุดท้ายกันแล้วไม่เอาเอากาไปจ้างร้องใหม่เดี๋ยวจะเล่นมาร้องใหม่เออนะ ซึ้งๆอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวคงขอใส่ให้ทุกคตในสุดท้ายแล้วนะครับ